รถไฟใกล้มาแล้ว รถไฟใกล้มาแล้ว รถไฟ รถไฟ อยู่ชั้นเทิงน้ำตก ชั้นเทิงน้ำตก โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มารถไฟ รถไฟ รถไฟไอคอนสยาม มีคนหลายบ่ล่ะ บ่มีคนปานใด ไปทีนี้ รถไฟ รถไฟไอคอนสยามไปแล้ว นู่นไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว นี่น้ำตก น้ำตกของท่าน
Have a happy journey.